สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่น้องแซมก็พาเพื่อนๆมาดู ยอด เขาเรียกว่า ต้นหมากเหลืองนะคะเพื่อนๆแม่น้องแซมก็เห็น ออกมาแบบนี้แม่น้องแซมก็เลยถ่ายมาให้ดู ก็คล้ายๆกับ พญานาค แล้วแต่ความเชื่อนะคะเพื่อนๆแม่น้องแซมก็ถ่ายมาให้ดูค่ะเพื่อนๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ แม่น้องแซมก็เห็น งอกออกมาก็เลย ถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆ แต่มีรูปมียักษ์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 เหมือนเลย แต่ อยู่ในซอกเล็กๆแม่น้องแซมก็เลย ดูไม่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆ เสียงโทรทัศน์ของลูกก็ดังหน่อยค่ะเพื่อนๆ เป็นต้นหมากเหลืองที่ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นงอกออกก็เลย ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆ แม่น้องแซม ก็ถ่ายมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเพื่อนๆ ขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ครอบครัว แม่น้องแซมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆช่วยดู ด้วยค่ะเพื่อนๆแม่น้องแซมก็ เห็นเป็นอย่างนี้แม่น้องแซมก็เลย อยากให้เพื่อนๆช่วยดูช่วย ออกความคิดเห็นค่ะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเพื่อนๆ แต่แม่น้องแซมก็เชื่อค่ะเพื่อนๆ ขอโชคขอลาภขอพร เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นที่ เขามีโชคมีลาภกันค่ะเพื่อนๆ ต้นหมากให้โชคให้ลาภค่ะเพื่อนๆ แม่น้องแซมว่าจะไปซื้อ ลอตเตอรี่อยู่ที่เบลเยียมค่ะเพื่อนๆ แม่น้องแซมก็พาเพื่อนๆมาชมค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปซื้อค่ะ เพื่อนๆก็มา ชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แต่มองตรงนี้เหมือนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ตรงนี้ชัดมากๆเลย เป็นเศียรพญานาคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ